ผีถึงจะดูน่ากลัวก็ไม่เท่าคุณชั่วถ้าน่ากลัวและร้ายผีแค่หลอกหลอนใครๆแต่ไม่ทำให้ช้ำใจด้วยการหลอกลวง
นี่นายโทรหาใครอ่ะ
ก็โทรหาไอ้คุณนะดิ มันหายไปตั้งนานแล้วนะ
นี่นายจอมทัพ นายจะไปโทรติดได้ยังไง นี่นายลืมไปแล้วเหรอว่าโทรศัพท์นายขุนน่ะถูกพ่อฉันเหยียบตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เฮ้ยเออจริงด้วยอ่ะ ฉันลืมไปเลยอ่ะ นี่ก็ดึกแล้วนะ ฉันว่ากลับไปรอที่บ้านดีกว่า
ก็ดีเหมือนกันฉันน่ะง่วงเต็มทีละไป
เตรียมโต๊ะขึ้นเม่นเผากันได้เลย
คุณสองเอิ้นคุณหนึ่ง คุณสองเอิ้นคุณหนึ่ง
มันหยังมันหยัง คุณสองคุณหนึ่งทราบแล้วเปลี่ยน
คุณหนึ่งโตได้ยินเสียงอีหยังบอ
เสียงเด้
อืม
เสียง มันมันคือคือกันกับอีหยังวะ
เสียง โอ้ยคุณคุณหนึ่ง เสียงโต เสียงมัน
มัน
เสียงมัน
มันมัน
มันเป็น
มันคือกับผี
บอแมน มันคือเสียงคน
เสียงคน
เออ
เสียงคนดิ
เออ เออ
ช่วยด้วย
นั่นนั่นนั่นเฮ้ยเสียงเสียงคนห้อง เออเออ
เห็นป่ะ ไม่ใช่วะ เฮ้ย มันบอดคอยตัวนั้นน่ะ เฮ้ยบอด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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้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 คุณพล
ไม่ยัง
ไอ้สิไปใส่
ไปซอยบอดตัว
เอาไอ้ไอ้สิไปซอยเห็นหยังไอ้ว่าเห็นแบบผีนั่นน่ะผีมันสิหักคอเอาเนี่ย
ผีผีผีแต่
เออ
โอ้ยตายเป็นตายคอยจะไปซอยคอย
เอาเอาไอ้
จะไปซอยบอดคอยได้
ไอ้ไอ้ไอ้คุณพล ไอ้คุณพลไอ้ไอ้ยาไอ้เรื่องสตอแม่ไอ้
หักหายไปแล้ว ฉะนั้น ตายน้ำกันรถ ไอ้ตาย ตาย ปาด สูง
เจ้านายคอยไอ้ยาแต่ ไอ้ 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 ไอ้
คุณไปมาซอยแล้ว
คุณศึกมันตีกูเอ็ดยาว
ไปขอโทษ
ม้วนหากูตาย
เฮ้ย เดี๋ยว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 
ยัง
เบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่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 เบิ้งเบิ้งไป เบิ้ง เบิ้ง เบิ้งเนี่ย เออเออ เฮ้ยอยู่ไปได้แล้วอยู่ไปได้แล้วไปเร็ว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 ลูก
ได้แล้วได้แล้ว มันหลอกข้าตัวนี่ ซุ่มสูตายครับ
เร็ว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 
จะไปทางไหนดีล่ะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ ไอ้ตามมาเห็นหนังไอ้ก็ว่าแยกแยกกันไป
เฮ้ย มานี่แม่ไปนั่นแม่เดี๋ยวคอยลง
บอกไปไม่ได้
ไปไป
พี่แม่ไม้มาแล้ว
เป๊ะเป๊ะ หญิงซ้ายชายขวาไปทางขวาดีกว่า ผิดทาง
โอ๊ย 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 เฮ้ย แล้ว ผีแม่ไม้ไปไหนแล้วล่ะ
ก็ซิมีอย่างอีกล่ะครับมันก็ต้องไปตามสองคนนุ่นนะครับ อืม
นี่นายรู้เหรอว่าผีแม่ไม้จะตามสองคนนั้นไปอ่ะ
เอ้า ครับก็ผีแม่ไม้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาตามแต่ผู้ชายส่วนแม่ยิงอ่ะเขาก็ตามครับ
แต่นายก็เป็นผู้ชายนะ
อ้าวอ้าวกันนี่เด้ใส่ชุดแม่ยิงอยู่ครับก็เลยตบตามันได้เสื้อผมหรือยังไงฮะ
งั้นนายจอมทัพกับนายขุนพลก็แย่สิ
แม่ละครับ แต่ตอนนี้ผมว่าเฮาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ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  คุณสิไปใส่เนี่ย
ฉันก็จะไปช่วยสองคนนั่นไง
เอ้า คุณครับคุณมาต้องแล้วมานู่นละ
นายจอมทัพนายจอมทัพได้เป็นยังไงบ้างอะนายจอมทัพ นี่พูดสินายจอมทัพ อะไรอะ
โอ้ ผีผีผีแม่ห้างผีแม่ห้างมาแล้ว ผีแม่ห้างผีแม่ห้าง
โอ้
ก็โดนอีกแล้ว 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 เป็นอะไรไม่รู้นะมีรักเข้ามาที่ไรไปไม่ถึงจุดหมายสักทีหันไปทางไหนเป็นต้องเฝ้าทุกที มันดูยังไงชอบกลนะ ชอบคนนั้นก็มีแฟนรักคนนี้ก็เปลี่ยนใจ ไม่มีใครจริงใจสักคนคิดไม่รักที่ไรต้องทำใจไว้เลยว่าต้องโดนโดนโดน ก็โดนอีกแล้วโอ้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 ค่ะก็โดนอีกแล้วโอ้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 แย่จังก็โดนอีกแล้วโอ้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 ใจพังก็โดนอีกแล้วโอ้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 เจ็บจี๊ด